ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใจเลือด
มีคนตกน้ำ มีคนตกน้ำ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ เรามาช่วยแล้ว เรามาช่วยแล้ว โอเคตบมือให้ตัวเอง วิธีจับยืนนะครับถ้ายืนในการอยู่บนสระนะครับเราต้องยืนเท้านำเท้าตามเท้าที่ไม่ถนัดจะอยู่ด้านหน้านะครับเท้าหลักจะอยู่ด้านหลัง เท้าที่เราใช้ที่เป็นหลักเราจะอยู่ด้านหลังข้างที่ไม่ถนัดจะอยู่ข้างหน้าครับ ในการช่วยเหลือเหมือนเดิมครับตะโกนนะครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำไม่ต้องตกใจเรามาช่วยแล้วไม่ต้องตกใจเรามาช่วยแล้วเตะขาไว้ลอยตัวไว้เตะขาไว้ลอยตัวไว้
เวลาโยนนะครับโยนข้ามศีรษะนะครับโยนข้ามศีรษะ โยนข้ามศีรษะถ้ากรณีเชือกโยนไม่ถึงนะครับก็ให้คนช่วยเหลือสาวเชือกมากองที่ด้านหน้านะครับโยนให้ข้ามศีรษะ
ลอยตัวไว้เตะขาไว้ลอยตัว
แล้วก็ลอยว่ายน้ำเข้าไปนะ ทุกครั้งที่เราถึง ขอบสระนะครับครูก็คนที่จะช่วยเหลือก็จะถามทุกครั้งว่า
ขึ้นเองได้ไหมครับ
ขึ้นเองได้ครับถ้าเราว่ายน้ำเรามีแรงที่จะขึ้นได้เราก็ขึ้นเองถ้าขึ้นเองไม่ได้นะครับดูวิธีช่วยเหลือนะครับ
พลิกตัวนะครับ
ให้พลิกตัวนะครับแล้วคนช่วยเหลือก็จะเอาขึ้นฝั่งอันนี้คือลงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ไม่แบบวางตรงกลางครับวางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก็ได้เพื่ออะไรเพื่อจะให้ น้องเด็กๆเข้ารักแร้นะครับเข้าระหว่างรักแร้แล้วก็สาวเขาขึ้นมา สาวเด็กเด็กขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ได้สองคนเลย
สามารถช่วยเหลือ ถ้าเรามี แรงแล้วก็สามารถช่วย ได้ทั้งสองคนครับตบมือ ตรงนี้แล้วก็ อุปกรณ์ครบสิ่ง safety ครบนะครับกับ อุปกรณ์ไม่ครบ ติดนะครับหรือ เอาใส่เสื้อชูชีพไม่ครบนะครับดูนะครับให้เด็กชูมือชูมือ ชูมือนะครับชูมือ เห็นไหมครับเสื้อจะหลุดเลยนะครับหลุดออกเลยเพราะว่าอะไร
เชือกจะลอยขึ้นไปนะครับ
ลืมใส่อะไรครับ
ไม่มี safety
ใส่ที่ลอดวางขามันจะมีอย่าลืมนะครับเชือกชูชีพบางคนเนี่ยเรา ไม่รู้เราใส่แต่ ข้างหน้าแต่อย่าลืมถ้าอุปกรณ์มันครบจะมีที่รอดหว่างขานะครับ ใส่ เรามาดูนะครับที่ใส่ safety ครบนะครับ ดูสิยกขึ้น ยังไงครับยังไงก็ไม่หลุดไม่ลอยนะครับ สามารถช่วยเหลือ เราก็ลอยตัวได้ เพราะอะไรครับหนึ่งอุปกรณ์สายรัดครบนะครับ เสื้อเลือกเสื้อที่เหมาะกับตัวเรา สายรัดข้างหน้าครบสองข้างหลัง เชือกระหว่างข้อวางขาใส่นะครับ ก็สามารถ ลอยตัวได้นะครับ
บางรุ่นก็จะมีนกหวีดนะครับ ติดอยู่ตรงหน้าอกนะครับนกหวีด ก็สามารถเป่าได้นะครับในน้ำ ในรุ่น
ถ้าสมมติว่าเรา